สวัสดีครับพี่น้อง ครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง YouTube ต้นกับกรบ้านดงหมากไฟครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาหาตีหนูซิงครับ มาหาไล่หนูซิงเนาะหลังจากที่ไปใส่กับดักแล้วเป็นจั่งใดผลลัพธ์ แห้วมื้อนี้ก็สิลองมาตีเบิ่งจักสิได้บ่ดอกเด้อพี่น้อง
แฮว
มาตีตั้งแต่เป็นเด็กน้อยพุ่นล่ะเนี่ยนี่คือรอบแรกที่สิมาตีนะครับเนาะตั้งแต่เปิดช่องมา ไป หา แนมหาไกลๆก่อนสิเห็นมันแล่นลิบๆๆๆๆแล้วก็แล่นตีเอา
เสียงเครื่องบิน
หาเสียก่อนหาเสียก่อน
แล้วบ่ตีเลยเพิ่น
ฮะ
นี่ได้แล้ว
แล้วบ่ตีเลย
ก็รอสิจับเอาบ่
ตีบ่ค่อยถือ
ฮะ
แล้วตีบ่ถือดอก
ได้กิริดก็เอาเด้อครับมื้อนี้เด้อ ถ้าบ่คือก็สิย่างไปหาจับแมงจีซอนนำเพิ่นพู้นเพิ่นไต่แมงจีซอนอยู่ไกลพู้น มาหาไล่ตีหนูก่อน
เอ้ยดอก
ได้ไหม
ได้บ่
บ่ฮู้มันบ่มีไฟ เดี๋ยว
นี่ นี่ หั่น ไปใช่แล้วนั่นๆคนขึ้นไปพุ่นแล้วพุ่น
นี่ แต่มัน เข้าในรูแล้วตัวนึง
มันมีหลายตัวเด้อ มันมีหลายตัว
ไฟนี่ตัว
ต้นเมื่อกี้เข้าในรูแล้วตัวนึง
เออมันมีหลายตัว
หายไปเลย
มันแล่นเข้ารู สงสัยสิจับเป็นบ่ได้ดอกก็ละ ย่างหาคนละฝั่งนะครับนี่อันนี้ก็เป็นกันแท้
นั่นตัวนึง
ไส ไปแล้วเขาเลาะทางพุ่นแล้ว
ลงหูซ้ำ
ลงรูแล้ว <laughs> ได้บ่น้อมื้อนี้เนาะ
นี่หางมัน
ได้บ่
นะมันมุดลงไป
มันต้องเฮาแนมเห็นไกลๆแหมเฮาต้องก็แล่นฟ้าวแล่นนำมันถ้ามันแนมจ่อๆมันลงรูก่อน ต้องฉายไฟไปไกลๆ
บู๊ดำเบิดแล้ว
บ่ได้ดอกมามันลงไปไกลแล้วล่ะ ได้บ่ ลงเลิกแล้วปานนั้น
บ่นี่มันแท่งได้ซ้ำนี่
ไป มันบ่ได้ดอก หาตัวใหม่พุ่น เข้ารูแล้ว
สิเอาเสียมมานำดีกว่า
นี่มันเข้ารูนี่
เข้ารูแล้ว
ลงหูล่ะ นี่ต้นนี้น่าจะเอาได้อยู่
เบิ่งติล่ะ เอาได้บ่
มันเข้าไปในนี้ อุ้ย เบิด
เอ้า
ได้แล้วบ่
บ่ มันออกมาฝั่งนี้แล้ว
นั่นแหละออกไป
เรียบร้อย
มันยังไม่เรียบร้อย ตีเข้ารูตู้ อีกตัวนึงเข้ารูเดียว
มันมีหลายตัว
เดี๋ยว
มีจักตัว
หลายตัวอยู่ เข้าฮูตัวนึง
นี่นี่
เออ ตัวบ่ใหญ่ดอก ตัวน้อย
ใหญ่ขึ้นเลยบ่ได้
แม่นมันออกมาเบิดแล้วบ่ครับ
น่าจะเบิดละ
มีสองตัวออกมาแล้ว <coughs> นี่ตัวนึง ได้บ่ เรียบร้อย
เรียบร้อย สองตัว สองตัว
ปึ๊บ สามตัว
สามตัว
ว้าว สุดยอด สุดยอด
สุดยอด กะลอเปิดฝาถัง มาวางไว้ วางถังมา
อุ้ย ตัวนี้
ใส่เลย
แตกเลย
เต้นลงเล็งลงเล็ง โอ้ หลายตัว โอ้ โอ้
โอ้ โอ้ โอ้ สุดยอด สุดยอด
ไปใส่ล่ะ ไปแล้วตัวนึง
ไม่
ทันไหม ทันไหม
ได้จักตัวล่ะ
สองตัว
โอ้ วางก่อน วางถังนั่น ถังนั่น
เจ๊สิตีถืกแต่ละตัวเลย บ่อยากตี
ทุบเอาง่ายกว่านะ
เอ้า
ปานนั้นก็ยัง
ทุบเอาซื่อๆ ก็ตาย
มันขี้ตกใจเด้
อุ้ย
หนู ไปแล้ว ไปแล้ว นั่นๆๆ
เจอแล้ว เจอแล้ว โอ้ เข้าในรู เข้าในรู
ได้ล่ะ
ในรู
เอาหู
แล้วอีหยังมานี่มึงหั่น
เปลือกไม้ เข้าฮูบ่ได้จักโต บ่ครบกะสี่ล่ะ สองอย่าง
ออกมา ก็ดูดี อุ้ย แม่งยังไง
เดี๋ยวเอาข้างหนึ่งมัน
โอ้ ดึงหางแล้ว
เรียบร้อย
เชื่อออกจังเลย สิออกจังได๋นี่ต้น
ใช่ ได้บ่ บ่ได้ก็ปล่อย ไปเอาตัวใหม่ ตัวนี้เอาใส่ถังไว้
นั่น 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 นั่น
ไปแล้ว
ไม่เหลือ
บ่ถืก กูจับดีๆ ไว้ กูจับเนาะ เอ๊ะ แมงกัดมือกูอีก เอ๊ะ แมงเอ้ย ไหนกูเนาะ เฮ้ย แมง ยังบ่หันนี่
เกือบไม่ฟาด
เนี่ย
ขี้เกียจ มันจะหางไวๆ เรียบร้อย มันคืออาหาร ไปแล้ว
ทันบ่
เข้าฮู
เงียบกลับมาเห็นทีหลังเลย
นั่น นั่น นั่น
ถือกันนะเนี่ย
หัวมีจักโต ตัว
หนึ่งเข้าฮูไอ้ตัว
ได้ละ
ตัวใหญ่เข้าฮู เหลือแค่ตัวน้อย
ได้ปะ
ได้แล้ว อีกตัวหนึ่งอะ
ตัวหนึ่งเด้อ ตัวนี้แวบๆ มันเข้าฮูไปแล้ว ยังอยู่อยู่นี่
โอเค ไม่หัก
นั่น นี่ มาถือไปพุ่นแล้ว
สองตัว ได้สองตัว
อุ้ยลงที่ อุ้ย เอ้าต้มหันละบัด
ตัวนี้แหละ
ตัวนี้นะ มันคือจังรูปลงหนีตัว
มันแล่นมาตั้งหลังเลย ตกใจเบิดเลย
นู่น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 ก็ เรียบร้อย
ไหนบ่
นี่ต้นตัวนึง
เอาเขาแล้ว
เอ้าหนูหาย ใช่ล่ะ สังหารมัน
ตุบกันมัน
ใช่ล่ะ มันไฟนะเพียงล่ะ ตกมาอยู่ในตาย
เอ้าหาย
เอานี่นะ
ตรงนี้ อยู่บ่หายเหรอ แกนั้นมันสั่นเว้ย
ตัวบักแง่เลย นี่ละต้น
เอ๊ะ
ต้นน้อยๆ ตัวเป็นไง
ดูว่ะ
ไปพุ่นแล้ว
สองตัว
โอ้โอ้โอ้ เฮ้ย เขาหูตัวนึง
พุ่นตัวนึงแม่งพุ่นตัว ทั้งไอ้ มันตัวน้อยบ่อยากตีมันนี่
ไป
ไปแล้ว
เขาหู
ตัวนี้
ห้องกีบบัดนึง นี่หากินเลยละ นั่งหมอบอยู่
ได้ไหม
ได้
กว่าจะได้เนาะ
ไร
นี่ตัวนั้น ตัวนั้น นั่น นั่น นั่น
ไปพุ่นแล้วเอา
กูตบกับมือ <laughs> ชาติ
ตีกับมือนี่นะ
ไม่ ไม่
ฮะ
ไม่มีไม้ มันตบกับมือ
เลยเงียบจบ พอถือมันนะ ต้มกันที่หาไว้
ไหน
มาแห้งบ่
ไหน ไหน ไหน
เอ๋อ สองตัวมันละ
โอ้
ตัวเล็ก
ที่มันอยู่นำกัน
ได้ไหม
ไหนวะ
ตัวหูมันหาย
มันมาทางที่
อ๋อ นี่นอนตายอยู่นี่ มันฟง มันฟง
คุณนั่นนั่นนะ
ว่ามันจะตายมันบ่ทนนะตัวนี้
ได้ไหม
เอาตายละ
ตุ๊บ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 
นี่เนี่ย นี่นั่นนั่น
เห็นละตีเลย
มันตีบ่ได้มันฆ่าจับเลยวะ
จับเลย ถ้าจับได้ เอา ลงหู
เอา
เอาหู
มันตีบ่ได้
ถ้าเขาบ่เลิกดอกหรอก เห็นหาง
เห็นอยู่ก่อน
ได้ไหม
มันเข้าไม่ลึก ได้อยู่
ออกมาเร็วมาแล้ว
เขาบ่ลึก เขาหูหากิน
ตีเลย
เออตีเลย
ไอ้ล่ะ
มันติดงาใหม่ เรียบร้อย
นั่นนั่นนั่น
โอ้ย
ได้ไหม
มันเข้ารูอีกแล้ว แต่รูนี้น่าจะลึก ลึกเลย เอาไม่ได้
นั่นเอามันก้อนดินเลยนึกว่าหนู
เสียงอะไรอะ
ไปละ
โคตรไวเลยคนนี้
ได้ไหมได้ไหม
ตีบ่เรียนมันบ่ใส่เลย
ไหนวะ
โอ้โหหาตีแล้วมันไม่เรียนเลย
ได้
น้องหูบ่
เขาหูเรียบร้อย เหงื่ออาบเต็มหลังอยู่ เหงื่อออกบ่เขาละ
ถือบ่
ไม่ใช่เหรอ เอา
หายเลย
บ่
มันมีหูเด้อล่ะ เห็นบ่
บ่ได้ดอกก็ลงฮูแล้ว แต่แนมเห็นหางจั่งได้ เพราะว่ามันลงบ่เลิก
เต็มดอกต้น
มันหก
มันมีใหม่มันตีบ่ได้ดอก หายเลย
เอาไปให้พุ่นไป ให้นั่นที่เพิ่นเผา พุ่นลาฟังพุ่น
โอ้โห
ฮะ
นั่นตัวไปแล้ว โอ้
งูดังแห แม่นผีพิษ งูดังแหเสร็จแล้ว ไป
นี่ก็แล้วตัวเล็ก นั่น
หือ
ต้นไปตอนนี้ต้น
ทางใดต้น
เข้าหู
น่า
กระโดดมานี่แล้วก็เข้ารู
ย่างหาที่มันเที่ย
โอ้ตัวบักใหญ่เลยพุ่นละ เห็นบ่ ยังเขียนนี่หมดพุ่นน่ะโอ้ ปิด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 สิโดดออก
บ่ปิดจิ
นี่ตัวนี้นี่ก็นี่
เห็นตัวมันบ่อยู่
แดนมันอยู่ตรงนั้น
มันฟาดเอาฟาดเอาแท้ หาย มันตายให้เขาหู้หั่นเด้
นี่เด้
โอ้ยแม่นบ่เห็นเนาะ
มีสองสามเขา
มันต้องคือจั่งกล่องมันหันมันล็อกหางล็อกบน ยิงหนู
ฮะ
พยายามยิงหนู
คือบ่ค่อยเห็นว่ะ ที่นี่ด้วย
เจ้ารู รูใหญ่นะ
เอ้าบ่ได้เด้อ หูเลิก
เร็วๆ เดี๋ยวมันถึงปึ๊บหายเลย ไปเสียรถ
เข้าฮู
นี่เดี๋ยวมัน เอาหายแล้ว
เลิกบ่
เลิกอยู่
บ่ได้เด้อ หาตัวใหม่
เสียรุดโอ้ย ไป
เรียบร้อย ถืกบ่บุ หังกระเด็นลง อุ้ย ไอ้ก้อนเขียดโดดออก
นั่น
ลืมว่ามีเขียด
บ่ได้หักขามัน
ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็สิเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ มาเบิ่งผลงานกันครับ อันนี้ก็คือผลงานของมื้อนี้ ทันทันทัน
ทันทันทัน
โอ้ พุ้นน่ะ เห็นบ่พี่น้อง พุ้น
อยู่เยอะ
ได้หลายตัวอยู่ ดีกว่ามาใส่กับดักอยู่ดอก อันนี้คือตีเอาได้กินเลย บ่ต้องรอลุ้นยามมื้อเช้าเนาะ เห็นก็ตีเอาพี่น้อง แต่ว่าถ้าคนทางอีสานบ้านเฮาเห็นก็ว่า มันก็เป็นแนวกินเนาะ แต่ว่าถ้าคนภาคอื่นเห็นก็สิเกิดความสงสาร คือไปกินมันอยู่ มันเป็นตาฮักจั่งซี้เนาะ แต่ว่ามันก็เป็นวิถีชีวิตของคนภาคอีสานบ้านเฮานี่ล่ะ ก็หาไปแล้วก็สิเอาไปกินนั่นล่ะพี่น้อง เอาไปทอดกิน เอาไปทอดกินยามมื้อเช้ากับข้าวเหนียว จั่งสิแซ่บ ถ้าคนบ่เคยกินก็สิ เอียะ กินอิหยังบุ ก็สิว่า น้อยก่อน กินไหม
ไม่กิน
ไม่กิน
โอเค
ก็ขอจบคลิปการตีหนูซิงไว้แต่เพียงส่ำนี้นะครับพี่น้องเนาะ ก็มันก็บ่ฮู้ว่าดึกไป แต่ว่าไฟกล้องน่ะเบิดแล้ว แบตกล้องเบิดแล้วเนาะครับเนาะ ก็หนูก็ได้พอกินแล้วครับ ก็จั่งค่อยพ้อกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปไว้แต่เพียงส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ เฮ้ย แหละๆ ขอรอ อันนี้ก็เดินทางมาฮอดเฮือนแล้วเด้อครับ แล้วก็มานับเบิ่งหนู ตัวนี้ตัวตายเนาะ ตัวที่ตีมันตายก็รวมกับตัวที่มันบ่ทันได้ตายก็มีอยู่ในนี้ รวมๆ แล้วก็ได้ทั้งเบิด 46 ตัวครับพี่น้อง เกือบ 50 ตัวเนาะ ส่ำนี้แหละ ก็พอได้กินอยู่ดอก แล้วก็สิคั่ว ขอลอสิกลับเมือเฮือนแล้ว ก็สิคั่วเอาไปส่งขอลอ ไอ้เหลี่ยมอยากกินทอดหนูซิง ให้พอกินอยู่ดอก ไปคืนเดียวหนึ่งก็ได้ ไปครับพี่น้องคลิปนี้ก็จบคลิปไว้แต่เพียงส่ำนี้ครับ สวัสดีอีกรอบครับ